ครับกับอีกหนึ่งคลิปเรื่อง Pulse Width Modulation กับสัญญาณ Duty ที่เอามาควบคุมพัดลม รถยนต์รุ่นใหม่ๆ การออกแบบอาจจะทิศทางกลับทางกัน แต่สำหรับค่าย BMW ครับ ตอนนี้พัดลมไม่ทำงานนะครับ เห็นไหมฮะ ตัวพัดลมนิ่งเริ่มนิ่งแล้ว ตัว duty มันนะครับ รอบมันช้าๆ duty จะอยู่ประมาณที่ 95% ความถี่ที่มันใช้อยู่ที่ 100 เฮิรตซ์แรงดันของไฟก็เฉลี่ยอยู่ที่ 13 โวลต์ ไฟที่อยู่ในระบบ เป็นโวลต์ที่มันสั่งจ่ายออกมาเป็น 14 โวลต์ตามไดชาร์จ ตอนนี้พัดลมเริ่มทำงานนะครับ duty ลดลง พัดลมก็จะเริ่มหมุนเร็วขึ้นสำหรับรุ่นนี้นะครับ duty เป็น 88 เห็นไหมฮะ 85 พัดลมก็เริ่มหมุนอ่อยๆแสดงว่าถ้า duty ยิ่งลดลงเท่าไหร่ พัดลมก็จะหมุนเร็วตามอันนี้พัดลมเริ่มหยุดแล้ว เรามาดูที่ถ้าเห็นไหมฮะ มันจะปรับ speed มาดู duty มันครับ การยืดหดของ duty นั้นนะครับ เห็นไหมเป็นอะไรของ BMW เนี่ย duty 95 ครับ ดูช่วงแคบของคลื่นมันนะครับ ก็พัดลมแทบจะไม่หมุนครับ หรือหมุนเอื่อยๆ นั้นการปรับ speed แรงเคลื่อนมันไม่ได้โดนปรับนะครับ มันปรับโดย duty ยืดหดคลื่นนั่นแหละครับนักเรียน ตอนนี้ duty ของมันอยู่ที่นะดูพัดลมอ่อยๆนะเริ่มหมุนขึ้นเนี่ย speed เริ่มเสียงเริ่มเปลี่ยนขึ้นมันร้อนขึ้นเรามาดูว่า duty อยู่เท่าไหร่นะฮะ duty เริ่มละ80กว่า70กว่า เดี๋ยวผมจะไปเปิดแอร์ให้มันทำงาน เดี๋ยวพัดลม speed มันจะปรับขึ้นยังไง ตอนนี้ปิดแอร์อยู่นะครับ เดี๋ยวเปิดแอร์เลยครับ อันนี้คอมเพรสเซอร์แอร์ทำงานแล้ว ตอนนี้เรามาดู duty ของพัดลมที่มันปรับ speed ได้นะฮะค่าอยู่ที่ 86 82 เห็นไหมฮะ มันสรุปแล้วว่าถ้า duty cycle ตัวนี้มันลดน้อยลงเมื่อไหร่ พัดลมมันก็จะทำงานเร็วขึ้น โดยมันใช้ชุดการสั่งสัญญาณเข้ามาควบคุมความเร็วพัดลม ถามว่าเราจะทดสอบพัดลมในการทำงานด้วย Pulse Width Modulation เนี่ย หรือควบคุมด้วย Duty ก็ต้องหาเครื่องสร้างสัญญาณที่มีความถี่ ที่รถยนต์มันต้องการ สรุปแล้วว่าตอนนี้รถ BMW คันนี้มันใช้ นะ ค่า duty cycle นะครับถ้า6ถ้า70กว่ายิ่งหมุนเร็วไปละเห็นไหมฮะ แต่ความถี่ที่มันใช้อยู่ที่100เมกะเฮิรตซ์ โทษทีฮะ100เฮิรตซ์ แรงเคลื่อนเฉลี่ย9โวลต์นะครับ แรงเคลื่อน ที่ป้อนเข้าระบบที่14โวลต์ตามแรงดันได้ชาร์จ ไม่เป็นเรื่องแปลกนะครับเราไม่สามารถจี้ตรงให้มันหมุนได้เพราะว่ามันควบคุมด้วย ลักษณะของ PWM เนี่ย เวลาจะมองเห็นสัญญาณมันได้ก็ต้องเอาออสซิโลสโคปเท่านั้นในการจับนะครับเอามาจับเส้น มันมีสายสัญญาณเส้นเดียวครับที่เอามาสั่งนะครับ ก็คือสายเส้นสีเขียวดำเนี่ยเป็นสายเส้นเดียวเอามาสั่งให้พัดลมทำงานหมุนช้าหมุนเร็วครับ พัดลมลักษณะนี้เริ่มเข้ามา ใช้ในรถยนต์มากขึ้น ก็ ให้พี่น้องช่างได้รู้ว่าการควบคุมความเร็วมันกล่อง เครื่องยนต์เป็นคนสั่งนะครับให้ควบคุมพัดลมหมุนช้าหมุนเร็ว แต่เราก็สามารถหาเครื่อง generate สัญญาณแล้ว driver ให้มันสูงๆโดยใช้ย่านความถี่ที่100 เฮิรตซ์นะครับ และ duty อยู่ที่นะครับ90กว่าแล้วลดมาเรื่อยสามารถปรับความเร็วพัดลมทดสอบนอกรถได้ เดี๋ยวถ้าว่างๆครูจะทำเครื่อง มาทดสอบให้ดูหรือไปหาซื้อเครื่องที่มัน frequency หรือ ตัวความถี่ตรงกันมาทดสอบนอกรถให้ดู อย่าลืมนะฮะติดตาม ข้อมูลพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นรถ ชนิดไหนการควบคุมเหมือนกันทั่วกันในโลก ผิดแผกหน้าตานิดๆหน่อยๆทุกวันนี้ระบบควบคุมแทบจะเหมือนกันหมดแล้ว เรียนได้ทุกที่ แม้นั่งขี้ ก็เรียนได้ครับ